ทุกคนที่อยู่ในวงการ football หรือติดตาม football มาอย่างยาวนานต้องรู้จักโทนี่ โครส อดีตแข้งทีมชาติเยอรมัน และอดีตนักเตะ realmadrid นักเตะอย่างโทนี่ โครสถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งแห่งวงการลูกหนัง เขามักจะสร้างสรรค์โอกาสได้จากลูกนิ่งเสมอ แต่ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าในความคิดของโทนี่ โครส นักเตะคนไหนที่สามารถยิงฟรีคิกได้ดีที่สุด โดยล่าสุดทางโทนี่ โครสได้ออกมาทำ challenge จัดอันดับนักเตะที่ยิงฟรีคิกได้ดีที่สุดในความคิดของเขา ซึ่งผลปรากฏว่านักเตะที่ยิงฟรีคิกอันดับหนึ่งในใจของโทนี่ โครสเป็นนักเตะที่ทุกคนต้องคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน แต่ก่อนจะไปถึงอันดับหนึ่งก็ยังมีเรื่องที่ไม่น่าเชื่ออีกว่าโทนี่ โครสนั้นวางตัวเองอยู่ในอันดับสิบในฐานะคนที่ยิงฟรีคิกดีที่สุดในความคิดของเขา และให้คริสเตียโน ronaldo อยู่ในอันดับที่เก้าและเลโอเนล เมสซี่อยู่ในอันดับที่ห้าเท่านั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ และคนที่ได้อันดับหนึ่งในใจของโทนี่ โครสปรากฏว่าคนนั้นก็คือโรเบโต คาร์ลอส อดีตแนวรับของราชันชุดขาว ซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นัก เพราะต้องเชื่อว่าโรเบโต คาร์ลอสเป็นคนที่มีลูกยิงฟรีคิกที่น่าจดจำมากอยู่หลายลูก และที่สำคัญโรเบโต คาร์ลอสไม่ใช่แนวรุกแต่เป็นแนวรับ และมีฝีเท้าในการยิงฟรีคิกได้อย่างยอดเยี่ยม นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้โทนี่ โครสเลือกให้โรเบโต คาร์ลอสนั้นมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วสำหรับโทนี่ โครสนั้นเขาเพิ่งประกาศ retire จากวงการ football ไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าเป้าหมายต่อไปของเขาคืออะไรกันแน่ แต่แฟนๆ football ต่างเชียร์ให้เขากลับมาเป็นโค้ชเหมือนกับนักเตะ football รุ่นพี่คนอื่นๆในวงการ ถ้าคุณชอบคลิปเหล่านี้ฝากกดไลค์และกดติดตามให้พวกเราด้วย ขอบคุณครับ